เดอะนันภาคที่2ครับเป็นหนังที่ผมคิดว่าผมสนุกกับมันได้มากขนาดนี้ คือภาคแรกเลยครับเป็นภาคที่ผมคิดว่ามันแย่มาก คือ ในเรื่องมีแต่ปริศนา มันมีแต่ปริศนา มีแต่คำถามแล้วมันแก้ไขไม่ได้ด้วย แต่ภาคแรกมันดีที่ว่าผีมันน่ากลัวครับไปเหี้ยผีมันโคตรน่ากลัว แต่ภาค2ครับมันเป็นเหมือนการเฉลย ภาคแรกเป็นเหมือนปริศนาที่ผมต้องไขแต่คือผมไขไม่ได้เพราะกูโง่ แต่ภาค2คือภาคเฉลย แถมมันยังมีเนื้อเรื่องและตัวละครมาใหม่อีกพูดถึงตัวละครครับภาคแรกแม่งตัวละครมึงวนเวียนกันอยู่3ตัว ภาคเนี้ยไม่มีตัวละครอีกเยอะเลยเว้ย ซึ่งมันดีมากนะ แต่ หนังเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วผมคิดว่าคลิปนี้ไม่น่าจะมีคนดูก็คือรอมันเข้า HBO ซึ่งผมดูทาง HBO นะ คือ ไอ้เรื่องนี้นะฮะผีแม่งก็น่ากลัว ตัวละครแม่งหลากหลาย jump scare แม่งแปลกใหม่ คือไอ้ฉากเหี้ยเนี่ย คือกูตกใจตายห่าเลยนะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งฉากแม่งโคตรตกใจไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยไอ้ฉากหนังสืออะไอ้เหี้ยมันโคตรน่ากลัว แล้วก็อีกอย่างนึงที่หนังเรื่องนี้ทำมาได้ดีมากเลยนะ ก็คือ jump scare ครับ jump scare มันแปลกใหม่ครับ มันไม่ได้ใช้ jump scare แบบทั่วไปบ้านๆมันเป็นการคิด jump scare ที่แบบ มันจะมีอะไรมาที่เราคิดว่ามันจะตกใจ แต่มันปล่อยให้เรา วางใจไปสักพักครับเชื่อมันอยู่นิ่งๆไปมันคงไม่มีอะไรหรอก แล้วพอเราหันกลับไปทีมันจะตุ้งแช่ขึ้นมา มันเป็นฉาก jump scare ที่ หน้าที่หนังผีจะทำนะเว้ยฉากอย่างเงี้ย หนังผีตรงนี้คือสุดยอดครับ ผมยกให้มันเป็นหนังผีที่ดีที่สุดในรอบปี 2023 เลย เป็นหนังที่ดีมาก ซึ่ง ถ้าคุณดูภาค 2 แล้วไม่ได้ดูภาค 1เดี๋ยวคือใครที่ไปดูก็น่าจะดูภาค 1 กันหมดอะ แต่ถ้าไม่ได้ดูภาค 1 นะแนะนำไปดูภาค 1 ก่อน เพราะว่าถ้าคุณไม่ดูภาค 1 มาก่อนเนี่ย ทุกอย่างคุณจะงงแบบงงขี้แตกเลยแหละ คือคุณจะงงแบบงงมาก แล้วมึงจะงงจะไม่รู้เรื่องนี้ไปเลย แล้วก็แต่ข้อหนังนี้ก็ถืออวยขนาดนี้มันยังมีข้อเสียอยู่ครับ คือการเฉลยของแม่งเนี่ย มันยังมีอะไรค้างคาใจแบบบางทีบางฉากมันก็ยังเฉลยผิด คือ อย่างไอโมริสอะไอ เฟนชี่ไอพระเอกภาคแรกอะที่มันบอกว่ามันเริ่มมีไม้กางเขนขึ้นอะมันมีขึ้นจริง แต่ไอที่มันอยู่กับคนหลายๆคนเป็นพฤติกรรมคือที่อะไรวะไม่มีมันรู้สึกไม่มีในภาค2กูงงว่ะ บางฉากมันเฉลยผิดอย่างเงี้ย แล้วก็ เดอะนันภาคนี้นะฮะบอกเลยแม่งอ่อนแอจัดเลยคือไอ้ภาคแรกมันคือเลือดพระเยซูในไม้กางเขนแก้วกูยังพอเข้าใจได้ครับแม่งบ้วนใส่หน้าแต่คือไอ้เหี้ยรอบนี้มึงแค่เหล้าองุ่นอะคือมันเป็นไงมันเหมือนน้ำมนต์ไหนอะ คุณภาพแม่งอะ เนี่ยแหละฮะข้อเสียแค่นั้นละ ซึ่งสำหรับคะแนนผมจะให้กับหนังเรื่อง อะไรวะ เชี่ยกูจำหนังไม่ได้ เดอะนัน2ครับก็คือ 4.5 เต็ม 5 นี่เป็นคะแนนที่ดีมากๆครับ เป็นหนังผีที่ดีที่สุดในรอบปีแล้ว แนะนำครับ ต้องไปดู ต้องไปดูในนี้เลย มันโคตรดีอ๋อลืมบอกข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาของหนังเนี่ยมันสั้นเกินไปว่ะผมว่าภาคแรกแม่งก็สั้นภาคสองแม่งก็สั้นเหมือนกัน เพราะว่าความยาวหนังภาคสองควรจะยาวกว่านี้สำหรับการเฉลยอะเฉลยแล้วทำความเข้าใจด้วยมันควรจะยาวกว่านี้ ข้อเสียอีกอันหนึงลืมบอกนะ